นี้เราก็มาอยู่กับช่อง ช่อง เบล เอช พี หนึ่งร้อย นะฮะ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมค้นหาปุ่ม <laughs> สีหน้าแล้วดูแบบ ไม่อยากจะเล่น เมื่อกี้นี้นะคะผมเพิ่งเล่นสำนักงานไป ซึ่งเป็นแบบที่ผมคุ้นเคยมาก เอ่อ อืม ต่อไปเราจะมาเล่นฮาโลวีนแล้วกัน ผมน่าจะหาปุ่มไม่เจอนั่นไงพูดแล้วก็ อ๋อ <laughs> เวทีที่หนึ่ง บ้านของ บี แอล เก้าสิบ และเราต้องเข้าไปในเวทีที่สองนะครับ เวทีที่สอง นี่ไง นี่ เอ้า เอ้า อาเด นี่เขียนว่าเวทีที่สาม ฮะ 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 อืม ต้นไม้แน่เลย ว่าแหละ ออกกันครับ เวทีที่สี่ อันนี้หาง่ายจุง อ๋อ ออกทางไหนอะ อ๋อ ไอเราก็โง่ซะด้วยสิ ก็เลยว้าวุ่นเลย เวทีที่ห้าหลุมศพ ศพ อืม อืม โอ้ นี่ไง อ๋อ เวทีที่หกนะครับ เอ้า อาเด นี่เลย เวทีที่เจ็ด เราต้องหาตรงไหน อ๋อ เวทีที่เจ็ดนะครับ เวทีที่แปด วนรอบบ้านก่อน เทคนิคของเราคือ วนรอบบ้าน แล้วค่อยมาดูที่ต้นไม้ ต้นไม้ต้องมีดี อ๋อ ขี้โกงอ่ะ <laughs> เวทีที่เก้า อืม ถุงยา เฮ้ย อุ๊ย โง่ โง่ โง่ว่ะ อยู่ในปากเธอเหรอ ในปากเธอมีแต่ก้อนหิน ต้นไม้ครับ นี่ มันต้องมีดิ <laughs> แล้วถึงด่านที่เท่าไหร่อะ เวทีที่เก้า จะไปเวทีที่สิบ อ๋อ เข้าบ้านอีกครั้ง เวทีที่สิบเอ็ด อืมฮึอืมฮึอืมฮึอืม เวทีที่สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสองนี้ใช่ปะ โอเค เมื่อกี้เราเห็นคนเดินผ่านแล้วด้วย อุ้ย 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 โอ้ย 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 แม่หล่น โอ้ย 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 เอ๊ะ สวัสดี ไม่เห็นมีคนอยู่เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ข้ามไม่ได้ <laughs> เร็ว โอ้โห เดี๋ยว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  อืม โอ้ทำไมมันยากขนาดนี้ โอ้ยหรือว่าอันนี้มันบังวะ เฮ้ อีฮ่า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  ต้นไม้ตัวนี้ก็ไม่มี โอ้ นี่ทำไมด่านที่สิบสองยากจังวะ โอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดดิ โอเคนะคะทุกคน เท่านี้เราก็รู้แล้วว่า การค้นหาปุ่มมันยากแค่ไหน แล้วก็ ถ้าถามว่าผมถึงด่านที่เท่าไหร่ ถึงด่านที่สิบเอ็ดนะครับ ใน เซิร์ฟของ ฮาโลวีน ถ้าเกิดว่าใครเจอปุ่มที่ด่านที่สิบเอ็ดนะฮะ หรือเรียกง่ายๆนั่นก็คือเวทีที่ ที่สิบเอ็ด ช่วยบอกผมด้วย ผมไม่รู้จริงๆ สำหรับเท่านี้ บุยบุย